สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันที่ธนกรฟาร์มในช่วงบ่ายนะครับวันนี้อากาศเย็นสบายแดดดีลมโกกนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงนกแก้วคอกคาเทลให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับนกแก้วคอกคาเทลเป็นนกแก้วที่น่ารักนะครับเพื่อนๆสวยงาม ที่ผ่านมาธนกรฟาร์มของเราเนี่ยผมมีการเพาะพันธุ์นกแก้วคอกคาเทลอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับแบบที่หนึ่งก็คือการเลี้ยงรวมก็คือชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับเลี้ยงในกรงรวมแบบนี้นะครับตั้งแต่สี่คู่ขึ้นไป แบบที่สองก็คือการแยกหนึ่งกรงหนึ่งคู่หนึ่งกรงก็คือตัวเมียหนึ่งตัวตัวผู้หนึ่งตัวนะครับหนึ่งกรงหนึ่งคู่ ก่อนหน้านั้นผมทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบการเลี้ยงนกแก้วคอกคาเทลแบบปล่อยกรงรวมแล้วก็แบบแยกคู่ จากประสบการณ์ของธนกรฟาร์มเองนะครับเพื่อนๆอันนี้คือเป็นประสบการณ์ของผมโดยตรง ที่อยากจะมาแบ่งปันและแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบนะครับ ผลของการเลี้ยงแบบกรงรวมแล้วก็แบบแยกคู่ สำหรับความคิดผมแล้วก็ประสบการณ์ผมนะครับการเลี้ยงแบบกรงรวมแบบนี้ นกสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ให้ไข่ ออกลูกให้เรา ได้มากกว่าการเลี้ยงแบบหนึ่งกรงหนึ่งคู่ครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับ ผมมีการเลี้ยงแบบกรงรวมนะครับแล้วก็แยกคู่ไปใส่กรงหนึ่ง แบบหนึ่งกรงหนึ่งคู่นะครับเพื่อนๆทำมาแบบนี้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ รอบแล้วนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบ ข้อดีข้อเสีย นะครับแล้วก็การให้ผลผลิต ปรากฏว่าการเลี้ยงแบบรวมแบบนี้ได้ผลผลิตดีกว่าครับเพื่อนๆ สองสามวันที่ผ่านมาผมได้มาเก็บลูกนกนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมเคยเอาไปแยกหนึ่งกรงหนึ่งคู่แล้ว แล้วก็ประมาณเดือนเศษที่ผ่านมาผมก็เอานกมาปล่อย ไม่ทันไรครับเพื่อนๆประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ นกก็ไข่นะครับแล้วก็มีลูกให้ผมนะครับมาเก็บไปเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆเกือบยี่สิบตัวด้วยกันแล้วตอนนี้ก็ยังมีกกไข่อยู่ด้วย แบบนี้ ผมก็เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบนะครับเผื่อบางคนที่เลี้ยงนกแก้วคอกคาเทลอยู่ไม่ได้ผลผลิตเพื่อนๆลองแบบผมนะครับ เลี้ยงแบบกรงรวมไปเลยนะครับให้นกได้บินอิสระ นะครับนกก็จะได้สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็การให้น้ำการให้อาหาร ก็สามารถที่ให้เป็นจุดนะครับหนึ่งกรงก็คือหนึ่งจุดเลยสำหรับอาหารแล้วก็น้ำก็หนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆแบบนี้ดูแลง่ายนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอาไปทำนะครับ ก็สามารถที่จะปรับ วิธีการเลี้ยงนะครับเพื่อ จะดีเหมือนกับของผมนะครับอันนี้อันนี้ผมก็แบ่งปันตามความรู้ที่ผมมีนะครับเพื่อนๆดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับส่วนสำหรับผมเนี่ยก็ผมคิดว่า ผ่านมาหลายรอบแล้วนะครับแบบนี้ดีสุดครับก็คือแบบกรงรวม โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศ นกแก้วคอกคาเทลในกรงรวมกันนะครับว่านกอยู่กันยังไงสภาพเป็นแบบไหนนะครับโอเคครับเพื่อนๆตามมาเลยครับ สภาพภายในกรงรวมครับเพื่อนๆ ห้องนี้ผมจะเอานกไว้ทั้งหมดแปดคู่นะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกกลุ่มลูติโน่นะครับสีเหลืองตาแดง แล้วก็จะมี ตัวที่เป็น ตัวลายนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ จุดให้น้ำและอาหารนะครับแบบนี้ง่ายๆน้ำหนึ่งจุดครับเพื่อนๆแล้วก็อาหารหนึ่งจุดครับ อาหารก็ใส่กระบะพลาสติกแบบนี้ครับ มีหญ้า มีใบกระเพรา ใบกระเพราผมวางอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆเวลาเอามาให้นะครับง่ายๆ แล้วก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ น้ำที่ให้นะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่านกคอกคาเทลนะครับ จะเป็นนกที่มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินอาหารครับเพื่อนๆ ก็คือจะมีปัญหาเรื่องท้องเสียอยู่บ่อยๆนะครับ งั้นน้ำที่ผมให้นะครับผมก็จะให้เป็นน้ำกรองครับเพื่อนๆ น้ำกรองที่เป็นของคนเรากินนะครับ เดี๋ยวดู รังนี้ครับเพื่อนๆรังนี้เมื่อเช้าเนี่ยมาดูก็นะครับมีลูกเล็กนะครับเพื่อนๆ ไข่เยอะเลย นกไข่ดีครับไข่ดีแล้วก็ให้ผลผลิตดี เมื่อเทียบกับ แบบที่ แยกหนึ่งกรงหนึ่งคู่นะครับเพื่อนๆ แนะนำเลยครับเลี้ยงแบบนี้ง่าย งานน้อยนะครับ งานน้อยแล้วก็ การให้น้ำให้อาหารก็ง่ายๆครับเพื่อนๆเนี่ยครับให้แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูอีก ห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ไม่มีแดดลงนะครับ ไม่มีช่องแสงแดดลง จริงแล้วเนี่ย การเลี้ยงนกควรจะมี แสงลงนะครับเพื่อนๆห้องนี้สิบคู่ครับ เป็นกลุ่ม นกสีเหลืองนะครับนกลูติโน่ นะครับสิบคู่ด้วยกัน การให้น้ำให้อาหารก็จุดเดียวเหมือนกันนะครับ ง่ายๆการเลี้ยงแบบหนึ่งกรงหนึ่งคู่ก็งานจะเยอะหน่อยนะครับเลี้ยงแบบนี้ก็งานไม่เยอะ งานน้อยครับดูแลง่าย นะครับเพื่อนๆด้านในก็จะมีนกกกไข่อยู่นะครับ หลังนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับเพื่อนๆแอบส่องนะครับแอบส่อง เดี๋ยวเปิดดูนิดนึงนะครับ นะครับเพื่อนๆกำลังเข้ารังนะครับ เรากำลังเข้ารังเลย ง่ายนะครับแนะนำเลย ยิ่งคนที่มีเวลาน้อยนะครับเพื่อนๆอยากเลี้ยงนกแล้วก็ให้ได้ลูกนกนะครับ ใส่กรงรวมไปเลยครับ ดูแลง่าย แล้วก็นกก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีครับ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงครับเพื่อนๆไม่มีตัวที่ป่วยเลยครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับได้ดูนกแก้วคอกาเทลไปแล้วจากประสบการณ์ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาของธนกรฟาร์ม การเพาะเลี้ยงนกแก้วคอกาเทลแบบกรงรวมแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ดีกว่านะครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็ให้ลูกนก ที่มากกว่าการเลี้ยงแบบหนึ่งกรงหนึ่งคู่ครับเพื่อนๆ ใครที่เจอปัญหาการเลี้ยงนกแก้วคอกาเทลแล้วไม่ได้ลูกนกนะครับนกไม่ออกไข่เพื่อนๆลองปรับวิธีการดูนะครับการเลี้ยงแบบกรงรวมอาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้ โอเคครับคลิปนี้เผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธนกรฟาร์มของเราด้วยนะครับผมมีความรู้ แล้วก็ประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงนกแก้วคอกาเทลผมก็จะนำมาแบ่งปันและแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับคลิปนี้สวัสดีครับ